สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพุธที่ 8 ธันวาคม 2564 นะครับนี่เป็นอีก 1 วันนะครับที่ตลาดหุ้นไทยปรับตัว เพิ่มขึ้นนะเรียกว่าต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับเรียกว่าวันนี้ดัชนีขึ้นไปถึงแตะจุดสูงสุด 1,621.21 จุดนะแต่ว่าเรียกว่าพอแตะปุ๊บนะก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะทำให้ดัชนีวันนี้ปิดที่ 1,618.36 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 9.08 จุดคิดเป็น 0.56% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 69,169.03 ล้านบาทนะครับเรียกว่าถามว่ามีข่าวดีอะไรเป็นพิเศษนะทำให้ตลาดหุ้นนะหุ้นไทยรวมถึงหุ้นต่างประเทศเนี่ยขับเคลื่อนกันแบบว่าอย่างต่อเนื่องนะเรื่องจากเรื่องของราวของ นักลงทุนมีความคลายกังวลนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเองเนี่ยเรียกว่า ไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นกับแบบว่าเสียชีวิตนะทางด้านของบิลเกตมหาเศรษฐีเองระดับโลกนะก็มาคาดการณ์ว่าการแพร่ระบาดนะของ ไวรัสโควิด -19 นะครับที่ลุกลามรุนแรงนะน่าจะสิ้นสุดลงนั้นในช่วง เวลาใดเวลาหนึ่งในปีหน้าหรือปี 2565 นะถือว่าเป็นสัญญาณบวกสัญญาณที่ดีตรงจุดนี้นะครับแต่ว่านักลงทุนก็ยังคงต้องมานั่งติดตามผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะในส่วนของสัปดาห์หน้าว่า ทางด้านของเฟดเองจะมีการใช้นโยบายการเงินอย่างไรเพื่อที่จะสกัดกั้น เงินเฟ้อที่ต้องบอกเลยว่าแหมทะยานขึ้นแบบว่า ปลิกๆกันเลยทีเดียวนะครับต้องมาดูว่าเขาจะปรับลด QE เนี่ยเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นโยบายดอกเบี้ยเป็นอย่างไรนะผมเชื่อว่าทั่วโลกก็ติดตามประเด็นนี้เป็นเรื่องราวของความ สำคัญในจุดนี้เรียกว่าในส่วนของตลาดหุ้นไทยเองนะต้องบอกว่า ถือเป็นการขึ้นมาต้องบอกว่าแหมค่อนข้างแบบว่าทุกคนอาจจะแบบว่าหวาดเสียวนะครับถามว่าบนความหวาดเสียวก็แต่มันก็กำลังแบบว่าขยับขึ้น ทีนิดทีนิดทีนิดนะเรียกว่าเรื่องราวของการล็อกดาวน์คงไม่มีการล็อกดาวน์แต่อย่างไรตรงจุดนี้เรียกว่าหลายๆประเทศคงไม่มีใครแบบว่ากลับมาใช้ หนทางเส้นทางเดิมนะในการล็อกดาวน์นะประเทศไทยเองก็เช่นกันนะครับผมเชื่อว่าเรื่องราวตรงจุดนี้น่าจะเป็นธีมของหุ้นหรือว่าได้เวลาของหุ้นธีมเปิดเมืองนะครับการบริโภคในประเทศนะผมเชื่อว่าในส่วนของ ช่วงปีใหม่นะหรือว่าปีหน้าเองในเรื่องของการกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศเนี่ยน่าจะมีอะไรออกมา น่าสนใจและน่าติดตามตรงจุดนี้นะต้องดูด้วยว่านโยบายของรัฐบาลนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับซึ่ง ทางด้านของตลาดหุ้นทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะฮะจะมา สรุปภาพรวมรวมถึงประเมินแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นวันพรุ่งนี้ว่ามีทิศทางอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงคุณกรภัทรสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยบวกกว่า9จุดนะคุณกรภัทรสรุปภาพรวมหน่อยครับว่าวันนี้มี factor อะไรทำให้แบบว่าหุ้นไทยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับก็ยังเป็นจิตวิทยาบวกเรื่องเดิมนะครับเรื่องตัวที่ตลาดเองเนี่ยค่อนข้างจะ คาดการณ์กันว่าตัวโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับมันอาจจะไม่ได้รุนแรงนะครับทำให้มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตนะครับก็ทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยก็ยังคงใช้ลักษณะการ เลือกเป็นรายธีมนะครับทั้งในส่วนของตัวพวกธีมพวก reopening นะครับหรือหุ้นอุตสาหกรรมเทคนะครับที่เมื่อวานเนี่ยก็นำตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นมานะครับช่วยประคองตลาดขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เราเห็นโมเมนตัมโดยรวมถือว่าค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับสำหรับตัวตลาดเราเห็นตัว ICT นะครับ ตัว Delta นะครับหุ้นอย่างท่าอากาศยานนะครับแล้วก็กลุ่ม ธนาคารพาณิชย์เป็นรายตัวที่ช่วยประคองตลาดขึ้นมาครับผม
ครับผมนะฮะเรียกว่าวันนี้ขึ้นไปถึงทะลุ 1,620 จุดแต่ก็มาปิดตรง 1,618 จุดแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรครับคุณกรภัทรครับ
พรุ่งนี้ผมมองเป็นพักตัวนะครับเพราะว่าเป็นวันก่อนหยุดยาวของบ้านเราอีกรอบหนึ่งนะครับตลาดเองน่าจะมีลักษณะการพักตัวลงมาก่อนนะครับแล้วก็ดูเหมือนการที่เซ็ตเองขึ้นไปยังไม่ผ่านแนวต้านหลักที่ 1,625 ว่าเป็นจุดบ่งชี้ว่าตลาดเองอาจจะต้องสะสมกำลังนิดนึงถ้าจะเบรกโซนนี้ขึ้นไปนะครับกรอบดัชนีก็ 1625 ครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่ 1,600 จุดในวันพรุ่งนี้ครับผม
ครับผมถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ค่อนข้างแบบว่าแหมดูแล้วมันมีการขึ้นแบบจำกัดนะกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยคุณกรภัทรแนะนำอย่างไรดีครับ
ก็เลือกเป็นรายตัวรายธีมนะครับคือถ้าธีม reopening อย่างผมยังคิดว่าตัวนิคมยังน่าสนใจครับอมตะ WHA นะครับยังมีราคาและกาดอยู่ หุ้นที่เป็นลักษณะ bottom out ในกลุ่ม consumer finance จริงๆน่าสนใจนะครับสวัสดิ์ MGC น่าจะปลดล็อกในเรื่องความเสี่ยงแล้วแหละหลังจากที่ ตัวร่างนะครับตัวดอกเบี้ย High Purchase นะครับร่าง2เนี่ยออกมาแล้วนะครับหลังจากมีการทำ hearing ไปก็ท้ายสุดเองเนี่ยก็เฉพาะรถใหม่นะครับที่อาจจะแคปดอกเบี้ย 15% นะครับส่วนรถ มือ2รถจักรยานยนต์เนี่ยก็ 20% โดยรวมก็ต้องบอกว่า impact ไม่ได้เยอะมากที่ตลาดกังวลก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นการ cover position กลับของตัวพวกสวัสดิ์ MTC หรือ sentiment บวกต่อตัวพวก Consumer Finance อย่างตัวติดล้อน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรวรเชษฐ์มากที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะครับบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินได้ว่าให้ทัศนะให้มุมมองเรียกว่าให้กรอบในส่วนของแนวรับนะอยู่ที่ 1,600 จุดนะถึงในขณะที่แนวต้านนะครับถือว่าเป็นจุด แปรเปลี่ยนที่สำคัญนั่นคือ 1,625 จุดนะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะสำหรับตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่คือช่วงของกูรูนะครับ